ลงเองเลยครับเก่งมากเลยครับโอเคไหม
ตรงนี้ทำไมเขามีบันไดจับอ่ะเนี่ย
ฮะ อะไรนะ
ทำไมบันไดตรงนี้มีบันไดให้จับอ่ะ
ใครกินนักเก็ต ไม่เอาเบอร์เกอร์เหรอ ไม่เอา น้องก้าวน้องก้าวกินอะไร
แม่ก็เก่งป่ะ
จูงน้องหน่อยอะ เก่งไปจูงน้องไป
แม่บันไดเลื่อนคุณแม่ก็ยืนนิ่งเลยอะเก่งป่ะแม่บันไดเลื่อนก็เหมือนบันไดอะเหรอ
เก่ง แต่มันเลื่อนไงใช่ไหม
ได้
แต่มันเลื่อนใช่ไหม
เลื่อน
เอาไปสั่งออเดอร์ก่อน
มันก็เก่งป่ะอันนี้แค่เดี่ยวเขาไม่
mcdonalds สิลูกเราเคยมาแล้วที่เนี่ย
แค่เปลี่ยน
กินนักเก็ตใช่ไหม
ไม่ทำไมทำไมมีไก่ด้วย
เอาไก่ก็มีไงไก่อ่ะไก่ mcdonalds ก่อนกินอะไรมาดู
แล้วมัน
ต่อคิวมาลองนี้รอก่อน
เอานักเก็ตกับไก่
มายืนนี่มาดูน้องก้าวมั่งนี้
เพราะว่าอันนี้ถ้าซื้อในเดี่ยวแก้วละ
เอาไก่เหรอไก่ไก่เหรอกินเหรอ
ยิ่งไก่
เอาไก่รอเอาน่องนึงก่อนเนาะเผื่อมันเผ็ดนะก่อนไม่กินโอเคไหม
อะไรนะ
น้องก้าวมั่งนี้เอาไก่เป็นน่องใช่ปะ
ไก่เป็นน่อง
ครับ
ไก่
มาสั่งอาหารก่อนเดี๋ยวเราค่อยไปเลือกโต๊ะ เอาเอาอะไรนะลูก
เอาไก่
เอานันเอานักเก็ตใช่ไหม
เอานักเก็ตกับไก่
โอเคเดี๋ยวแป๊บนึงลูกรอก่อนให้พี่เขาให้พี่เขาสั่งก่อน
เนื้อก็ได้ใช่ไหม อันนั้นเอาเบอร์เกอร์เนื้ออัน
ครับ ได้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 เดี๋ยวคุณแม่สั่งอาหารกับพี่กรณ์ก่อนนะ
แล้วเอาเนื้อ
เดี๋ยวแม่สั่งให้เอาเอานักเก็ตใช่ไหมกับไก่นะ
เอานักเก็ตกับไก่
โอเค
เป็นตัวนี้
เอาเอาเอานักเก็ตสิบหกชิ้นนะคะ
แล้วก็ไก่ด้วย
ทานนี่นะคะ
ไก่ด้วย
โอเคเดี๋ยวรอก่อนได้
โอเค
รอก่อนที่
น่าจะได้แล้วเข้าแล้ว
น้องก็เคยบอกแม่น้องจะเอาอะไรป่ะ
ฮะ
เอาไก่ต่อ
ได้เดี๋ยวแม่บอกเดี๋ยวรอพี่เขาให้พี่เขาโทรวิจัย นักเก็ตสิบหกชิ้นนะคะ บอกมันมีเป็นเป็นสิบใช่ไหมเป็นชุดสิบใช่ป่ะแล้วก็หกใช่ป่ะก็ก็เอาเอาเป็นชุดสิบชิ้นอะชุดหนึ่งแล้วก็นักเก็ตต่างหากหก แล้วก็เอาเป็นไก่เป็นน่องอะค่ะสองสองน่อง ทานนี่ โอเคไหม
โอเค
นักเก็ตอีกหกชิ้นนะคะลูกค้าเป็นเซตนี้เลยนะคะคู่กับไก่เลยแต่วันนี้จะได้แค่สี่ชิ้นมันจะมีเฟรนช์ฟรายกับเครื่องดื่มเพิ่มขึ้นมา
อ๋อได้ได้ได้
แล้วก็นักเก็ตสิบชิ้นเปลี่ยนเป็นนักเก็ตเดี่ยวๆนะคะนี้ก็มีน้ำกับเฟรนช์ฟราย
อ๋อได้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 ค่ะ
จะคุ้มกว่า
ได้ได้ได้ค่ะ
เป็นนักเก็ตสิบชิ้นหนึ่งกล่องแล้วก็เป็นเซตไก่เผ็ดไก่ทอด
ได้ค่ะ อ่าได้ค่ะ
เป็นไก่เผ็ดไม่เผ็ดคะลูก
นั่งโต๊ะไหนเออโต๊ะนี้โต๊ะนี้โต๊ะแรกก็ได้รอคุณยายก่อนคุณยายไปหาหมอ โต๊ะนี้ใช่ไหม อ่าได้ได้อันนี้บิลนี่ดูเลขบิลสิ ว่าเดี๋ยวเขาจะเรียกตามเลขเลขอะไรบอกเลขคุณแม่สิ
หก
เลขอะไร
สองหกศูนย์
สองหกศูนย์กี่บาทวันเนี้ยไม่มื้อนี้กี่บาทครับ
ไม่รู้อะ
นี่ไงดูราคานี่ไงเท่าไหร่นี่ไงเท่าไหร่นี่ไง เท่าไหร่
สามร้อยสิบสามร้อยหนึ่งบาท
เออสามร้อยหนึ่งบาทโอเคไหม
สามร้อยหนึ่งบาท
ใครกินไก่
ขอนั่งมุมนี้ได้ปะ
ได้เลย นี่น้องก้าวฟังเดี๋ยวฟัง
สาม
นี่ฟังพี่เขาเรียกออเดอร์นะนี่พี่จะเรียกนี้ดูนี่ดูนี่ครับดูในบิลนี่สองหกศูนย์โอเคไหม ฟังฟังนะพี่จะเรียกออเดอร์หมายเลขสองหกศูนย์ค่ะอย่างเงี้ยโอเคไหมน้องก้าวช่วยช่วยคุณแม่ฟังนะโอเคป่ะครับ
ออเดอร์หมายเลขสี่หกศูนย์
เฮ้ยไม่ใช่ของเราสิใช่ไหม
สองหกศูนย์เหรอ
สองหกศูนย์สิใช่ไหม
แม่สามหกศูนย์อยู่ไหนอะสามหกศูนย์
ไม่มีมีแต่สองหกศูนย์
มีมีโอ้มาเดี๋ยวแม่ดูนี่
ฮะ
โอ้มาเดี๋ยวแม่ดูนี่แม่
iPad แบตหมดแล้วแล้ว
สามศูนย์แม่
ครับ
สามสามศูนย์หนึ่งเพิ่มสามศูนย์หนึ่งอะ เลขสามศูนย์หนึ่ง
ทำไมอ่ะสามศูนย์หนึ่งทำไมครับ
เลขสามศูนย์หนึ่ง
ก็มานั่งให้ดีครับลูก
เลขสามหนึ่ง
รอคุณยายก่อนนะคุณยายไปหาหมอหน้าก่อนนะ
แม่ครับ
ครับ ว่ายังไงครับ
ครับให้เป็นระเบียบ
ครับด้วยเหรอ เราเลขอะไรเมื่อกี้ออเดอร์เราเลขอะไรนะ
สามหกศูนย์
ฮะ
สองหกศูนย์
สองหกศูนย์เลขอะไรนะ
สองหกศูนย์
เก่งมาก
สองเจ็ดศูนย์ นั่นนั่นนั่น